ครัวลับแลนี่อยู่ที่นนทบุรีค่ะเพื่อนๆ อาหารไทยอร่อย
อันนี้มีน่องไก่ตุ๋นยาจีนครับ แล้วก็มีต้มจับฉ่าย กะหล่ำปีตุ๋นเห็ดหอม
ทำใหม่ๆเลยค่ะน่ะ กิมจู110ถุงเบ้อเร่อเลย ไส้แดง140ค่ะ200 บาทนะคะ กระเป๋าค่ะ 4 ฟรี 1อีกต่างหากนะคะ ชุด ตัวยาวๆ ตรงนี้จะเป็นแฟชั่นน่ะ เสื้อผ้าทั้งนั้นเลย เดินให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อท่านไหนอยากซื้อเสื้อ นี่ชุดน้องหมาน้องแมวอ่ะ นี่น่ารักมาก นี่สวยค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นชุดแบบนี้ก็มี350 250อันนี้เป็นแฟชั่นค่ะ นิ่มเพื่อนๆ ร้านนี้เป็นพีชนะคะทั้งร้านเลย สวยจังเลย นี่ท่านไหนชอบเอียมนะคะ น่ารักเลยอ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริศอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นชั้น G ค่ะเพื่อนๆ มีงานเทศกาลอาหารนะคะ งานจัดถึงวันที่ 2 กันยายนค่ะ ตรงนี้คือร้านทอดแหลกนะคะ ทอดแหลกมีห่อหมกนะคะ แล้วก็เป็นข้าวหน้าต่างๆค่ะ จุดนี้นะคะก็เป็นร้านเจียงนะคะ ลูกชิ้นปลาถ้าหากเพื่อนๆลงมาก็จะได้สังเกตง่ายๆนะคะ ถั่วเทพค่ะ เดินเป็นเกาะๆนะคะ ร้านหมูหมูทุบนะคะ แล้วก็กุยช่ายมหานครค่ะ ให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ จะได้สังเกตร้านที่จะลงมาได้ เพื่อถามประชาสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็น Little C ค่ะ ขนมปังไส้ครีมนมสดนะคะ 25 บาท หมูสะเต๊ะเจ้าสัวค่ะ มีของกินนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้า มีหลากหลายอยู่เหมือนกันนะคะงานนี้ อะโวคาโดเพื่อนๆ ทีเด็ดยำค่ะ มีลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ ผลไม้ ราคาน่ารักค่ะเพื่อนๆ ถุงละ110 บาท 140นะคะ กิมจู110ถุงเบ้อเร่อเลย ไส้แดง140ค่ะ ส้มนะคะ 80 บาท 100นะคะ เชอรี่ องุ่นไซมัสคัตนะคะ ทุเรียนหมอนทอง ขีดละ79 บาทค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หมูยอวชาลิสานะคะ หมูยอนุ่มๆนะคะ อร่อยค่ะ
หมูยอไม่ใส่แป้งนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ วันนั้นรีบไปงานไทยเที่ยวไทยนะคะ ซื้อมาแพ็คหนึ่ง เดินตั้งแต่เที่ยงนะคะ กว่าจะไปถึงบ้าน2 ทุ่ม <laughs> กลัวหมูยอเสียเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้แช่เย็นอ่ะ ลิก็ลากเอาไปบางรักนะคะ เอาไปเจริญกรุง57นะคะ กว่าจะถึงบ้าน รถติดมากค่ะ ติดแถวราชดำริ ราชประสงค์นะคะ ติดนานมากไม่ขยับ ก็คือถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ขึ้นรถไฟฟ้า จะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าจากตรงสะพานตากสินนะคะ สถานีสะพานตากสินมาอนุสาวรีย์ชัยอ่ะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่วันนั้นลิศเหมือนกับไม่รีบ <laughs> ด้วยความที่ไม่รีบนะคะ นั่งสาย77สายเดียว โอ้โห กว่าจะถึงบ้านเพื่อนๆ2 ชั่วโมง เข็ดเลยนะคะ เป็นชั่วโมงแบบช่วงเย็นนะคะ ประมาณ 5-6 โมงเย็นนะคะ ถึงบ้าน2 ทุ่ม ทุเรียนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปอีกล็อกหนึ่งค่ะ เกาะลิจะเดินเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ได้เดินตรงแล้วขึ้นตรงแล้วขึ้นนะคะ เดินสลับสลับกันบ้างนะคะ ลูกชิ้นปลาสนุก เพื่อนๆลูกชิ้นเขาแบบ โอ้โห แบบเป็นเนื้อปลาจริงจังอ่ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นลูกชิ้นปลาใสๆเลยอ่ะ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกนาเดีย ยังไม่เห็นป้ายเลยค่ะเพื่อนๆเดาเอานะคะ ถูก <laughs>
ชิมได้ค่ะ
ไว้มีครกอย่างนี้นะคะ ให้ลองชิม เขาจะมีหลากหลายนะคะ น้ำพริกนาเดียเนี่ย อันนี้เป็นพวกไข่เต่านะคะ พวกมันม่วงงาดำนะคะ ก้อนหนึ่งก็กินอิ่มแล้วค่ะ 30 บาทนะคะ มันเผาญี่ปุ่น วนไปตรงนู้นมีปูแกะนะคะ ปูม้านึ่ง งานจัดยาวๆเลยนะคะ ถึงวันที่2ค่ะ 2 กันยายน ปูเป็นไข่ปูค่ะ 200 บาทนะคะ กล่องนี้ ไซส์นี้ อันนี้ใหญ่นะคะ อันนี้มีขนมไทย ขนมไข่ ขนมเปี๊ยะนะคะ ขนมไทยบ้านพัด ปั้น10คุณติ๊ก ทำใหม่ๆเลยค่ะน่ะ งานนี้เอามาทำที่นี่เลย มีคลองแคงด้วยนะคะ กรอบเค็ม ธัญพืชค่ะ ควีนบีนค่ะเพื่อนๆ เขาจะมีหลากหลายมากค่ะ วอลนัทอบพิชาชิโอนะคะ อัลมอนด์นะคะ มะม่วงหิมพานต์ พีแคนก็มีเพื่อนๆ พีแคน130นะคะ 100 กรัม แมคคาเดเมียแกะเปลือกจัมโบ้150ค่ะ มีหลายราคานะคะ แล้วแต่ขนาดของเมล็ดธัญพืช ร้านนี้ค่ะ ครัวลับแลนะคะ ครัวลับแลอาหารไทยสูตรโบราณนะคะ ครัวลับแลนี่อยู่ที่นนทบุรีค่ะเพื่อนๆ อาหารไทยอร่อย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อาหารไทยอร่อยค่ะร้านนี้นะคะ
วันนี้มีน่องไก่ตุ๋นยาจีนครับแล้วก็มีต้มจับฉ่าย กะหล่ำปีตุ๋นเห็ดหอม
เนี่ยเห็นร้านน้องมาตั้งแต่ข้างบนแล้วอ่ะกับข้าวน่ากินมาก
ใช่ครับ
ก็เอาไก่ด้วยค่ะ
ถุงใหญ่ๆค่ะเพื่อน
ได้ครับ น่องไก่ตุ๋นยาจีน
ๆน่องไก่ตุ๋นยาจีนนะคะ มีต้มจืดหน่อไม้สดนะคะซี่โครงหมู เชิญค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวพี่ถ่ายหน้าร้านนิดนึง หน้าร้านหนูอยู่ที่นนทบุรี
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆเบอร์โทรนะคะ 0631872437 ค่ะร้านนี้ 0631872437 ร้านอยู่ที่บางกรวยไทรน้อยนนทบุรีน้องให้มาแล้วเผื่อเพื่อนๆสแกนนะคะ
ลองชิม ถึงวันที่2ครับ ใช่ครับ
ถ้าไปที่ร้านนี้ของกินนะคะ อาหารไทยน่าทานนะคะ หลายอย่างมากหลายเมนูมากนะคะ ลองไปได้นะคะ ครัวลับแลนนทบุรีค่ะ
โทรมาได้เลยครับ
เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ลิศต้องไปดอนหวายนะคะ ไม่งั้นลิศจะกับข้าวที่นี่ไปน่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าขากลับทันไหมนะคะ พี่ไปก่อนนะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นเอมิลี่นะคะ นี่หมี่ไก่นะคะ หมี่ไก่ฉีกเจ้าอร่อยค่ะ ร้านหมี่ไก่ฉีกนะคะ ที่อร่อยเนี่ย บางครั้งตัวไก่ก็มีส่วนนะคะ แต่ส่วนที่เขาอร่อยจริงๆที่มันกินแล้วคนติดใจนะเรียกว่าเป็นตัวหมี่อะค่ะเพื่อนๆหมี่เขาจะมีความหนุบหนับหนุบหนับนะคะ แล้วก็ ตัวเขาเรียกอะไรที่โรยอะพวก บางเจ้าก็เป็นหนังไก่นะคะ บางเจ้าก็เป็น หนังหมู หมูกระจกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้การปรุงรสของหมี่ด้วยนะคะ ลองทานดูหลายๆเจ้านะคะ จะรู้ว่าไอ้ที่เขาเข้าแถวยาวๆซื้อกันเนี่ยคืออร่อยจริงๆอะเพื่อนๆ อันนี้ครัวแม่วิไลครัวป้าวิไลนะคะ นี่เกี๊ยวเด้งปูอัดชิ้นใหญ่ๆ10 บาทค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ20 บาท ร้านครัวป้าวิไลอาหารไม่แพงค่ะเพื่อนๆ ให้เยอะแล้วก็ไม่แพงด้วย เดี๋ยวเราเดินออกมาทางนี้นะคะ เลนนอก เครื่องกรองน้ำนะ
ขายกะปิขายดีอยู่
ภูมันตาค่ะ สมุนไพรนะคะ ร้านมณี ดีนำโชคค่ะ ชุดนอนนะคะ ร้านกุ๊ดไนท์ แล้วก็พวกต่างหูนะคะ สร้อยข้อมือ สร้อยคอ เพื่อนๆ ให้ดูเสื้อที่ลิศใส่วันนี้นะ วันนี้ลิศเดินออกจากบ้านมาวัด มีคนชมว่าเสื้อสวยหลายคนแล้วนะคะ คือคุณป้าประมาณ70 กว่าทั้งนั้นเลยที่ชม <laughs> วันนี้ลิศแต่งตัวนี่แบบว่า เอาใจสวสุดๆ นี่มีกล่องสุ่มอะ ลาบูบู น่ารัก เข้าตรงกลางนะคะ นี่งานจะเป็นแบบนี้ ตรงๆนะคะ ยาวๆ มี2ล็อก มี1 2ล็อกค่ะ แต่ว่าจะเป็น4 1 2 3 4 ประมาณ4ล้าน 3ล้าน 4ล้านต่อแถวนะคะ อันนี้เป็นเสื้อยืดค่ะ 150 บาท 100 เดียว เสื้อขาว อันนั้นมือหนึ่งมือสองเลย 100 150ด้านนี้ก็เป็นเสื้อชุดนอนนะคะ กิ๊บที่คาดผมอะไรก็มีนะคะ แหวน ปลอกหมอนค่ะเพื่อนๆผ้าปูปลอกหมอนผ้านวมนะคะ อยู่หน้าร้านคำพูน มีหมอนด้วย ดูราคานิดนึงค่ะ เสื้อ อันนี้มือหนึ่งนะ 300 200 บาท มีหลายราคาค่ะ 600 700 อันนี้ร้านมะยม เป็นชุดเลยอ่ะ 200 บาทนะคะ กระเป๋าค่ะ นู่นฝั่งนู้นนะคะ ข้ามฟากไปมีอีกนะ โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆค่ะ ยาวเลยอ่ะ อยู่ตรงบาร์บีคิวพลาซ่า นี่ 4 ฟรี 1 อีกต่างหากนะคะ ชุด ตัวยาวๆ ตรงนี้จะเป็นแฟชั่นน่ะ เสื้อผ้าทั้งนั้นเลย เดินให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อท่านไหนอยากซื้อเสื้อ โอ้เยอะค่ะ เดินเข้ามาแล้ว อันนี้100มีสูทด้วย เสื้อคลุมนะคะ200กว่าบาท โซนเสื้อผ้านี่จะอยู่ตรงบาร์บีคิวพลาซ่าค่ะ ไม่แน่ใจว่างานเดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าลิศมาหลายรอบก็เจอนะคะ โซนตรงนี้เสื้อผ้าตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆ โอ้ชุดนะคะ นี่ชุดน้องหมาน้องแมวอ่ะ นี่น่ารักมาก มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ อู้น่ารักจัง หมุนวนนิดนึงนะคะ โอ้โหเสื้อผ้าสวยอะค่ะโซนนี้59 2ตัว100ก็มี300บาทนะคะ ชุดใส่อยู่บ้านคลุมยาวๆนะคะ159ค่ะ ช้าง100เดียวนะคะ แบบยืดๆนะคะ นุ่มๆ300ค่ะนี้เรียงเฉดเลยสีสวย มีทั้งขาสั้นขายาวนะคะ เสื้อยืด วนออกมาทางนี้นิดนึงค่ะ นี่สวยค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นชุดแบบนี้ก็มี350ผ้านิ่มๆยืดนะคะ ดูตามหุ่นได้ ขยับมาทางนี้ค่ะ ชั้นจีนี่ไม่ธรรมดาค่ะ ของขายเยอะ เห็นไหมเอ่ย เอาเลนไกลนิดนึงนะคะ เสื้อตัวยาว100เดียวก็มีค่ะ แบบคลุมๆแบบนี้นะคะ นี่100เดียว ตัวนี้สวยค่ะเพื่อนๆ ใส่ทั้งชุด250 100กว่าบาทนะคะ กางเกง นิ่มเพื่อนๆ
A009 หมายเลข A009
น่ารักดีอะค่ะ
หมายเลข A009 หมายเลข
เป้าจะห้อยๆนิดนึงนะคะ
A009
ร้านนี้เป็นพีชนะคะทั้งร้านเลย สวยค่ะ สวยจังเลย ข้างในก็มีนะคะ พีชสั้นพีชยาว เป็นชุดก็มีนี่ โอ้สวยมากอะเพื่อนๆคล้ายๆสูทเลย เป็นชุดเลยนะ แล้วก็เป็นแขนกุดก็มีค่ะ อันนี้เสื้อนะคะ200สวยเพื่อนๆดูดิ200เอง อันนี้กางเกงนะคะ150เป็นเอวยางยืดอะค่ะ แล้วก็มีสูทอ่ะ250อันนี้สูทมือสองหรือเปล่าเอ่ย น่าจะเป็นมือสองนะคะ200 บาท อันนี้เป็นแฟชั่นค่ะ เสื้อแฟชั่นก็มี100เดียว มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะเพื่อนๆ แต่สวยอะมือหนึ่งมือสองคัดมานะคะสวยๆ ยีนก็มีค่ะ <laughs> ยีนน่ารักน่ารักเพื่อนๆเอี้ยม นี่ท่านไหนชอบเอี้ยมนะคะ น่ารักเลยอ่ะ นี่ ดูข้างหน้านะคะ เอี้ยมไซส์เด็กผู้ใหญ่เลือกลายได้มีแบบให้เลือก ติดไว้ว่า5ตัว900ตัวละ200น่ารัก มาชุดนอนค่ะ มีร้านน้ำอยู่ร้านเดียวนะคะ ของกินทางโซนนี้ เอาละค่ะ2โซนนะคะ เดินเชื่อมถึงกันได้ค่ะ มีรองเท้า เป็นรองเท้าแก้ปัญหาเท้านะคะ แก้ปัญหาเท้าแบน ชุดนะคะ คุณแม่ใส่อยู่บ้านเป็นกระโปรงใส่อยู่บ้านใส่นอน พวกผลไม้อบแห้งค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้นะคะ เทศกาลอาหารที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ริศนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ